อ่าโอเคเดี๋ยวแชร์ใหม่แชร์ใหม่นะครับขออนุญาตนะครับ sorry sorry มีปัญหาเรื่องเสียงไมค์ มันแก้ไม่ได้มันต้องรีเซ็ตอ่าโปรแกรม เอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่า โอเคไมค์เสียงไมค์เป็นไงบ้าง ขึ้นปี๊ดเชียว filter edit filter compressor noise suppress gain ไม่เอา gain เอา ปกติ โอเคเป็นไงบ้างเสียงคุณคุณน้อยเสียงผมเป็นไงบ้าง เหวี่ยงไหมหรือ เหี้ยกว่าเดิมหน่อย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอา อู้อีลูสามหมื่นหกเลยเว้ย เดี๋ยวนะขออนุญาตไปเอาอาวุธ นู่นนี่นั่นมาตีเล่นก่อน ไหนจะได้ตีละ ตั้งเหลือ สอง เอ็ม ตีได้สิบ สิบ ยี่สิบกว่าคลิก เดี๋ยวตังค์ไม่มีแล้วนะครับผม เบื้องต้นเรามีไนท์อ่ะไนท์ใช่ ข้างหลังมี Shadow ที่เป็น Shadow ของอาร์สอดแมนอ่าจะได้เลือดเพิ่มขึ้นหน่อย นี่ออสแตทบวกสิบนะครับผม เอ๊ะทำไมมันยังไม่บวกสิบให้วะ อ๋อ weapon weapon หาย มาละบวกสิบนะครับออสแตทบวกสิบนะ ของดี ทีนี้ ปัญหาคือ ไอตัวเนี้ยตัว กิจตีบวกพวกนี้มันจะอยู่นานแค่ไหนนะก็ว่าไปอ่ะเบื้องต้นผมต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูก่อนว่าผมจะทำอะไร อันนี้เริ่มหลอนไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง เอ่อผมต้องบวกอาวุธก่อนอ่ะเดี๋ยวค่อยไปบวกนอกไลฟ์แล้วกัน เดี๋ยวมารีวิวไอตัวหมวก นะครับผม ว่าหมวกมาทำอะไรได้บ้างยังไง ส่วนตัวผมชอบมากเลยหมวก หมวกอย่างเฟี้ยว แล้วก็ท่านใดที่คิดจะไปตีกิจกรรมไอตัวบอสกิจกรรมนะครับ คุณคิดดีๆครับผมใช้คำนี้ถ้าคุณไม่อยากสุขภาพจิตเสียไม่ต้องไปก็ได้ครับ <laughs> ไม่ต้องไปก็ได้ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม คน มันมีปัญหาตรงนี้ว่าคนไปฮิวครับ คนไปฮิวบอส คนไปฮิวบอสปุ๊บเรียบร้อย เจอคนสวนด้วยการหักไม้ผี หักไม้ผีมาก็บันเทิงใช่ครับทีนี้ อีลุงตุงนางไปหมด ช่วงหนึ่งทุ่มนะโอ้ลูกพี่ลูกพี่ทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรใช้คำนี้เลยดีกว่า ทำไปทำไม ทำไปทำเพื่อ ทำไปทำเหี้ยอะไร นึกถึงนึกถึงคำพูดจันแดงเนาะ ทีนี้ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาของแป๊บ เราดูผมไป <laughs> ผมไปสุ่มมานะครับทุกท่าน เออ ผมไปสุ่มมานะ ผมใช้คำนี้เลย แต่คือบอสอะตีแล้วได้เลยรู้ไหมท่าน ผมโมโหมากเลย กูตีมาตั้งนานได้ ได้อะไรรู้ไหม ได้ ไอตัว เกียรติหิมะมาห้าอัน โอ้ ผมหัวจะปวด ห้าอันนะทุกท่าน ห้าอัน แล้วไอ้มอนกิกี้ในแมปแม่งวิ่งไปเก็บเว้ย <laughs> แบบ เจ็ด เค จริงจังไหมเนี่ย เรียบร้อยนะครับ คือกิจแบบนี้ไม่ต้องมีก็ได้เว้ย แล้วบอสมึงเลือด เลือดตีเข้าทีละหนึ่งเลือดมึงแสนห้าแสนสองห้าหมื่น ไอชิบหาย แล้วคนนั่งแย่งกันตี คนแย่งตีเมื่อไหร่ ไอคนเหี้ยมานั่งฮิวนี่แหละประเด็นมัน แต่บอกแล้วว่าอ่อนแอก็แพ้ไป ไม่ใช่ครับ กิจกรรมมันก็ควรเป็นกิจกรรมที่ดีอ่ะ ใช้คำนี้ เออ เอามันดีๆดิ เป็นครู <laughs> เป็นครูรายการ ผมใช้คำนี้เลยนะ เล่นดีๆไม่เป็น ใช้คำนี้เลย เลมอน สวัสดีครับ นี่ผมได้มาแล้วคุณเลมอน นี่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  มาแล้ว นี่ <laughs> ขิงหน่อย ขิงหน่อย นี่ได้ ได้ ได้หมวกฟ้าด้วย แต่ออกยาก ผมใช้คำนี้ ออกยากชิบหายเลย ออกอย่างยากนะครับ ทุกอันน่ะ ได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ สุ่มไปร้อยหนึ่งได้แค่ชิ้นเดียว โอ้ ลูกพี่ ลูกพี่ได้ยากขนาดนี้นะ ข้างหน้าไม่ต้องก็ได้ ไป เฮ้ย เอ เอส พี ดี มันร้อยเก้าสิบเลยอ่ะ มันไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอ่ะ ชอบชอบชอบ หาหาหมวกก่อนหาหมวกก่อน ลืมลืมลืมอันนี้มันเป็นหมวกแม่ไอเป็นหมวกอ่ากิจกรรมสี่ปีนะครับ ผมต้องชาญหมวกคริ อ่าคลิปคลิปคลิป เออลืมไปหมวกหมวกหมวกมันบวกคีได้อ่าอ่าโอเค เดี๋ยวรีวิวเพิ่มไปเพิ่ม cri damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อยว่ากัน นี่ บวกสี่นะครับผม ทุกๆหนึ่งขั้น critical damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บอสเกิดแล้วนะครับทุกท่าน คนไหนอยากไปตีไปตีนะครับ อ่า ตัวนี้คือที่อยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ อ่า เราใส่หมวกที่ใหม่เข้าไป ชิจาก สี่พันสองร้อย ขึ้นเป็น หกพันหกร้อย นะครับ บนสามอ่ะ โอเค นี่คือ ปกตินะ ทีนี้เรามาลองหมวกไอตัว Meteor หน่อย หมวก Meteor นะครับ มันมันโอกาสคือออก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า fireball ออกแล้ว ไข่แตก มาแล้วครับ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก มาเรื่อยนะครับ มัน มันไม่ได้ออกบ่อยอ่ะ แต่ไอตัวที่ออกบ่อยคือ fireball นะครับ ไอตัวที่ออกบ่อยคือ fireball อ่ะ เอ๊ะแล้วดาบนี้มันบอก เอ็ม ดี เค ไหมวะ ไป รีวิวการใช้งานจริงนะครับ ผมใช้มะละกอคุณหนูน้อย สี่สิบเก้า มะละกอครับ ไปสุ่มมาแล้ว ได้มาถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละ มันได้ใช้งานแล้วด้วย แล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่นมาค่อนข้างเยอะครับ ส่วนตัวโอเคนะ ส่วนตัว ส่วนตัวคือโอเค แต่ก็ถามว่าควร มัน มันควรจะได้เยอะกว่านั้นน่ะ แล้วก็ ไอตัวที่ค่อนข้างโอเคเลยคือ costume ครับ อ่ะ ผมได้ตัวนี้มาหนึ่งอันนะครับผม คือคอส ซันต้าพ็อกเก็ตนะครับผม แลกเปลี่ยนไม่ได้แต่ off ได้นะครับ แล้วก็นี่ของดีครับอันนี้ costume เพลง ก๊อก <laughs> ได้อยู่คุณหนูน้อยได้อยู่ ผมก็อยากรู้ว่าคีผมมันจะแรงเท่าไหร่ เอ้ยมันพันเลยนะพันเลยนะ อันนี้พันเลยนะ ลูกพี่ครับลูกพี่ก็ให้ผมรีวิวหน่อยครับ เนี่ยถ้าลงใส่ธาตุดินก็หลักพันอยู่นะ ติดบ่อยอยู่นะครับทุกท่านไม่ใช่ติด กิ๊กก๊อกนะติดบ่อยอยู่นะ ติดบ่อยอยู่นะ เห็นไหม ขอทีสองทีมันก็มาน่ะ เอ้ยเอาเรื่อง เร่ง damage นั่นเร่ง damage เออเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่ามันกิ๊กก๊อกมันไม่ได้กิ๊กก๊อกนะ ได้คอร์สแมวซานต้าไหมครับไม่ได้ครับคุณเลมอนผมเสียใจมากครับ คุณเลมอนจะไปตีไหมครับตอนนี้บอสมันเกิดแล้วครับอยู่อโยธยานะครับ map ที่ตอนนี้กลายเป็นแหล่งรวมไม้ผีและไม้บอสนะครับตอนนี้ ในเมื่อไม่มันก็มีคนหักไม้ผีใส่แล้วแหละเออแต่ด้วยความที่ว่าคนมัน storm skill ใส่นะมอนมันก็เลยแบบตายไป ตายไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าไม่ใช่บอลแบบสี่หรืออะไรพวกนี้มา แบบสี่แบบสามมา ทีเนี้ยพอมันสู้ไม่ได้ครับทุกท่านกะหักไม้บอสเลยทีนี้เรียบร้อย แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไอ้ตัว Shadow เนี่ยมันทำให้ตีแรงขึ้นหน่อยนึง อ่า มันเจาะเกาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ damage หกพัน นิ่งๆเลยอ่ะ โอ้แต่จะตายเอานะ ต้องไปดูตอนตีพวกมอนที่อยู่ในดันมืดนะครับว่ามันจะรอดไม่รอดเบื้องต้นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเล่นสายโบดีกว่า โบลิ่งแบดโบลิ่งแบดโบลิ่งแบดอ่ะเอาโบลิ่งแบดเจาะเกาะนี่แหละ ใส่รองเท้าฟิก หมวกหมวกเป็น หมวกเป็นตัวนี้ ก็ยังหกพันเท่าเดิมนะ อุ้ยไม่ไม่ประทับใจเท่าไหร่ damage ไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ catching อาจจะแรงก็ได้ใครจะรู้ ต้องไปดูตอนตีดันมืดนะครับผมว่า ไปก่อนเลยครับวอตไม่รู้ตายตอนไหน คุณคุณเลมอนได้ไปตีใช่ไหมตอนหัวค่ำอ่ะตอนทุ่มหนึ่งอ่ะคุณเลมอนไม่ได้ไปตีแล้วใช่ไหมครับเป็นไงครับ ผมที่แรกผมก็ว่าจะไม่ไปตีผมไปเห็นช่องลุงโยอ้าวไปก็ได้เอาไปช่วยกัน เอาไปช่วยกันก็นั่นแหละอย่างที่เห็นเลยครับ สภาพ เละเทะใช้คำนี้ อาชูกำหมัดแล้วอย่าให้กูเห็นนะอย่าอย่าให้กูรู้นะไหนฮิวไหน ไหนหักไม้นะเดี๋ยวเจอนอกเกมเดี๋ยวจัดให้ เจอแต่ไม้ผี แต่พอเป็นคีย์มันใช้ได้อยู่นะ คีย์เก้าเก้าพี่ อีกแต้มหนึ่งพี่ก็ไม่ให้ผมเหรอ คีย์เก้าเก้าทุกท่านในตัวนี้คีย์เก้าเก้า ว่าจะไปตีบวกลืมไปตีบวกเลยเนี่ยไม่เป็นไรเคลียร์ดันตัวนี้ก่อน เอาตีควายนะครับบัฟฟาโลนะครับ คือผมเข้าใจแล้วว่าไอ้คน ไอ้คนจะโดนต่อยมันอาการมันประมาณไหนนะผมผมรู้เลยเออไอ้คนจะโดนต่อย ไม่ได้สงสารนะเห็นไหมเขานี่เลย ไม่ได้สงสารไม่ได้เลยเรื่องสิ้นนะครับคนจะโดนต่อยเนี่ยคือสมควร <laughs> แต่ใดๆก็ตามแต่ไม่สนับสนุนความรุนแรงครับเหตุมันเกิดไปแล้วก็สมควรครับ ไหนๆก็มีหมวกแล้ว เอ้ามาเล่น มีหมวกแล้วเล่นหมวกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่มีหมวกนี่ ไม่มีพี่ก็ตีแรงอยู่แล้วอะครับ อีเป็นไงขิงขิง โอ้ตีไปตีมากูเวลอัพใช่ไหม ลืมไปเราต้องตีวัว ข้อดีของ Meteor คือมันตีแล้วมันติด stun นะผมชอบมากเลย ก็มีโอกาสนะครับอาจจะได้เห็นเอ่อเศษ auto spell ในเร็วๆนี้นะครับ เป็นกรรมต้องหา แหวน Lord Elemental เอ่อ Elemental มาด้วยประเด็น Lord Knight คืออาชีพไหนก็เล่น auto spell ได้นะครับ ถ้ามีหมวกอันนี้นะ แล้วคุณคิดดูสภาพเอ่อไอตัว มือปืนนะครับ คิดสภาพมือปืนนะ มือปืนยิงคีแล้ว auto spell ไกลๆนะ ไอ้แล้วออก Meteor ออก fireball เงี้ยเอเคเท่จัด กินได้ไหมก็ไม่ <laughs> แต่เท่ไง ดี ดูน้อยมันดีหมดแหละ เออ แค่ความคิดมันดีทุกอันแหละ แต่ความคิดมันดีทั้งหมดครับ แต่ถ้าเป็น กระทำเนี่ยค่อยว่ากัน เฮ้ยได้อยู่ เฟี้ยวเฟี้ยวชอบชอบชอบ ตีตีมีวิดีโอตกอ่ะอย่าลืมนะเราถ้าสมมติว่าผมมีดาบไปอะไรนะ ดาบอ่านั่นน่ะ ดาบม่วงนะครับ Violet Violet Sphere นะครับผมไอ้นี่มันมี Violet Sphere มันจะมี Frost Nova Meteor Storm แล้วก็เจาะเกาะ เวทเจาะเกาะกายร้อยนะครับ มีสภาพไนท์สับโป้ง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 แล้วมี Meteor มี Fireball มี skill auto ออกเท่จัดๆกินได้ไหมไม่รู้ <laughs> กูเท่อะ ไอ้กูเท่อะเออ อย่าลืมนะไอตัว Shadow Shadow อาชีพอะครับ Shadow Lord Knight หนึ่งมันเวลาตัวตี auto มันออกแม่น้ำเบรกด้วย เฮ้ย แล้วไอตัว Shadow Level ไอ Shadow Swordman มันไปบวกบวก damage แม่น้ำเบรกอีกยี่สิบเปอร์ ดูดูโอ้โห เท่ชื่อหายเลย ตายนะครับจังหวะนี้ ติดติดตรงแม่น้ำเบรกนะแม่น้ำเบรกจะแม็กทำไมวะ แต่อาจจะดีกับสายคีร้อยเปอร์เซ็นต์อะแบบ ในคีร้อยเพราะว่าแม่น้ำเบรกเวลา เวลาถ้าเราตี auto มันจะมี skill บาง skill ที่ออกมาด้วยใช่ไหมมันจะติดเรื่อง delay ครับเราจะมันจะทำให้เราไม่สามารถใช้ ไอตัว Meteor ได้อ่าแม็กน้ำเบรกได้ตลอดเวลาไงก็จะออกไปเรื่อยๆก็ชดเชยในส่วนนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะส่วนตัวชอบอยู่ เดี๋ยวผมแลกแหวนอีกชิ้นหนึ่ง เห็นมีหมวกใหม่ของวิสาด้วยดิที่แค่ใส่เฉยๆก็ลด fix cast ศูนย์จุดสอง แล้วอ่ะ แต่ถ้าบวกสิบเอ็ดลดอีก ศูนย์จุดสาม เป็น ศูนย์จุดห้า วินะครับโอ้โห ได้ข่าวว่า แปดร้อย เอ็ม ไหนวะ ตีฟรีบ้างสาม ทำไมคนใจดีจังเลยวะ อืม เอ็ม ดี เค แค่เจ็ดสิบสองเอ้ยแค่แปดสิบหกแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่า เศษมันมีสมุดใช่ไหม เศษไปใส่สมุดเอ่อสมุดที่ auto ไอ้พวก skill โบด้วยนะ แค่คิดก็เพลินแล้วอ่ะ เออ อ่ะ เท่ว่ะกินไม่ค่อยได้ก็เถอะ <laughs> ระหว่างตีขี้เฉยๆตีขี้แรงนะตีแล้วมี skill เอ่อลงบนหัวเนี่ยอลังการงานสร้างกว่า อันไหนจะดีกว่าทุกท่านแน่นอน เวรกรรม แหลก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  เหลืออะไรวะ โอ้ Catching Spiral ผมอีกตั้งหกเลเวลถึงจะเลเวลห้าถึงจะได้ใช้ได้นะทุกท่านอีกนานเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะครับวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์เร็วหน่อยก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็ประมาณนี้แหละวันนี้ คนค่อนข้างเยอะด้วยในในเซิร์ฟ มารีวิวสั้นๆครับ เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะทำเป็นรีวิวแบบเต็มๆสำหรับหมวกนะครับว่า ดีอะไรยังไง แล้วไนคิเหมาะไหม จะมาเล่นสาย auto ลักษณะนี้มีของอะไรเสริมบ้าง เดี๋ยวผมลองไปหาดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง ประมาณนั้นครับคุณหมูน้อยไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ